สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็ลองเดียวนะครับไม่ได้ออกไปถ่ายทำนะเปิดคลิปราคาควายให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับเนื่องจากติดธุระด่วนนะครับที่ฟาร์มนะครับก็เลยก็เลยไม่ได้ไปนะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับส่วนพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเปิด ราคานะที่ตลาดนัด ซึ่งตลาดนัดก็จะเป็นตลาดนัดทุกวันจันทร์นะครับที่ อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะไป ซื้อไปหานะ ควายที่ตลาดนัดได้นะหรือบางท่านที่ไม่มีเวลาไปนะครับ หรือว่าอยู่ไกลนะครับก็สามารถที่จะรับชมทางช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดนะครับของอ่าลองเดี่ยวได้นะครับก็จะ เป็นการถ่ายทำแล้วก็เปิดราคานะครับให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่อยู่ ทางบ้านได้รับชมอันนี้นี่เป็นเป็นคอกนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เปิดราคาอะไรนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับลองเดี๋ยวเอาเอามาเอามาให้ชื่นชมนะ เผื่อว่าจะมีเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ได้รับชมรับชมเอ่อรับชมรับฟัง ทางช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ดของลองเดี่ยวนะครับเป็นฟาร์มของลองเดี่ยวลองเดี่ยวมีอยู่ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดสิบสอง สิบสามตัวนะครับ สิบสามตัวเพราะนำเข้าเพิ่มมาอีก นะมีอยู่สิบเอ็ดแล้วก็มาเพิ่มมาอีกสอง ก็จะเป็นสิบสามนะครับแต่เอาไปฝากโครงการอยู่สี่ตัวนะครับ วันนี้จะจะมาให้ดูที่นำเข้ามาใหม่นะครับ คอกควายลองเดี่ยวเปิดทุกตัวนะท่านผู้ชม ขอแต่ให้เข้ามารับชมนะถ้าชอบตัวไหนลองเดี่ยวลองเดี่ยวปล่อยทุกตัวนะครับ นี่ตอนนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่า ขุนเขาเก้ามรกต เป็นลูกชายของก้าวเจริญท่านผู้ชมเป็นเป็นลูกชายของก้าวเจริญ นี่ตัวนี้ ชอบนะครับชอบที่เขา ส่วนอื่นเขาก็พอดูได้นะหางก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่แต่ว่าหางเขาขาดนะขาดไปนิดนึงเพราะว่าไปเกี่ยวกับลวดหนามเขาจะมีปลายปลายยาวมากว่านี้นะครับเลยเลยข้อนะเลยอยู่นะครับ ควายยังไม่เต็ม ควายเพิ่งปีกว่าๆเองนะปีสามสี่สี่เดือนนะประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละนะ นี่ ก็แม่เขาสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสายอุทัยเพราะว่าที่ซื้อเข้ามาเพราะว่าแม่เขาจะสูงนะ สายอุทัยก็จะมาประมาณสองปีครึ่งถึงสามปีเขาจะเขายืดเขาจะใหญ่ขึ้นแต่ดูโครงแล้วเขาเขาน่าจะไปได้สวยนะแม่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าลูกก็น่าจะไปได้สวยนะอันนี้ลองเดี๋ยวก็เปิดไว้นะเคยเปิดราคาอยู่ในคลิปก่อนๆนะเปิดไว้ไม่แพงด้วยเปิดรอดแสนด้วยนะเก้าหมื่นกับอ่าแปดพันนะ เก้าหมื่นกับแปดพันตัวเนี้ยได้เปิดไว้อยู่นะ ย้อนไปดูคลิป อ่าก่อนๆนี้ก็ได้นะรายละเอียดมีมีครบครับวันนี้ก็เอามาพูดคุยนะ มาเล่าประสบการณ์ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะ ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะว่าเราเดี๋ยวไม่อยากจะให้ช่องมันว่างๆนะ ก็ก็ถ่ายที่คอกนี่แหละวันนี้นะติดธุระจริงๆ ก็เลยไม่ได้ไปเปิดราคาให้ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ อันนี้ตัวนำเข้าล่าสุดขุนเขาเก้ามรกตนะสูงหนึ่งร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ ครับ นี่ครับ อ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ นำเข้าได้ได้ประมาณเกือบ สองสาม เดือนแล้วมั้งครับ เป็นเขาให้ลูกสวยมากๆนะตัวนี้นะ สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ ตัวนี้ ความสูงเขาสูงอยู่ครับสูงจริงๆนะ ยอมรับว่าสูงแล้วก็สายดาว ซี พี นี่เขาให้ลูกสวยมาก เห็นแม่กระโดกกระเดกอย่างนี้นะท่านผู้ชมเห็นโค้งๆอย่างนี้นะลูกเขานี่สวยมากนะ เพราะฉะนั้นใครที่ที่ไปซื้อควายแล้วเห็นสายของดาว ซี พี นะ ซื้อไปเลยท่านผู้ชม นะถ้ามีเชื้อสายของดาว ซี พี ซื้อไปเลยเขาสูงโยกแล้วเขาส่งลูกดีนะลูกลอยๆแล้วก็สูงด้วยแล้วเราก็ไปเพิ่มความลึกนะเพิ่มความลึกเอ่อความลึกแล้วก็ไปเก็บเก็บท้ายเก็บกระดูกด้วยพ่อพันธุ์ตัวดีๆตัวดังๆนะตัวใหญ่ๆสูงๆครับเขาสูงอยู่แล้วแหละนะตัวนี้ก็สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปผสมพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆเราก็จะได้ แม่บล็อกถ้าเป็นตัวเมียนะ น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบได้ลูกเขา นะจินตนาการไว้ลองเดี๋ยวจินตนาการว่าน่าจะได้ แม่บล็อก สูงถึงหนึ่งร้อยหกสิบได้เพราะเขาหนึ่งร้อยห้าสิบสามใช่ไหมครับ เราผสมพ่อพันธุ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอัพแม่หนึ่งร้อยห้าสิบสามลูกก็น่าจะหนึ่งร้อยหกสิบได้ครับ หมายถึงตัวเมียนะแต่ตัวผู้เขาถึงอยู่แล้วนะครับตัวผู้ ถึงอยู่แล้ว เนี่ย ยังไงก็ถึงนะคิดว่าถึงแหละ เอาเอาไว้ดูเพื่อที่จะพัฒนาตัวเนี้ยมันเป็นหางมันจะแซมขาวนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม หางมันนะแล้วทีนี้วิธีการแก้ปัญหาของเรา ถ้าเราไม่เสี่ยงเราจะทำยังไงนะครับลงเดี่ยวก็ก็จะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ แต่ตัวแรกไม่ดอกนะครับ คือผสมมากับ ที่ซื้อมาแล้วเป็นลูกชายก้าวเจริญไม่ดอกแล้วก็หล่อเลยนะสูงแปด แปดเดือนสูง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วครับ จะหนึ่งร้อยสามสิบแล้วแค่แปดเดือนนะ ควายบางตัวเกือบปีนะครับกว่าจะถึงสอง เออ หนึ่งร้อยสามสิบแต่อันนี้แค่แปดเดือนเองนะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วลูกเขา เพราะเขาสูงได้แม่ อ่าตัวเนี้ยหางมันจะแซมขาวนิดนึงลองเดี่ยวก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอาไปผสมนะกันไว้ กลัวมันหางดอก เอาผสมสายเผือกครับ ตอนนี้ลองเดี่ยวผสมอ่าแก้วฟ้าพญาควายเผือก นะแก้วฟ้าก็สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอัพแล้ว เป็นควายในตำนานที่ยังมีลมหายใจนะให้ลูกดีมาก นะแก้วฟ้านะ ถ้าออกมามันก็จะเป็นสายเผือกที่หางไม่ดอกนะครับ ท่านผู้ชม นี่นี่นี่ครับนี่ลูกเขา เก็บให้หมดเลยพ่อพันธุ์เก็บให้หมดเลยแม่เขากระโดกกระเดกนะ ดูเก้งก้างดูโครงมีแต่กระดูกเนี่ยไม่สวยแต่ให้ลูกสวยนะ อ่าเขาเป็นลูกเจ้าสัวนะ แม่เขาเป็นลูกเจ้าสัว เจ้าสัวเนี่ยครับนี่เจ้าสัวเป็นลูกใครเจ้าสัวก็เป็นลูกของตะวัน ซีพีนะครับ เป็นลูกของตะวันซีพีตะวันซีพี ก็เป็นลูกของ ดาวซีพีนี่ครับก็ไล่มาก็คือที่ลองเดี่ยวเอามาก็คือเขาเป็น เชื้อสายของดาวซีพีเขาเลยสูงโยกแล้วก็ให้ลูกได้สวยงามนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เอาครับท่านผู้ชม ก็วันพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่ตลาดนัดนะครับใครที่จะไปตลาดนัดก็ลองเดี่ยวก็จะไปถ่ายทำเปิดคลิปราคาควายแล้วก็จะเอาตัวนี้ไปโชว์ด้วยนะท่านผู้ชม จะเอาไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยเจ้าขุนเขาเก้ามรกตเป็นลูกชายก้าวเจริญไปโชว์ด้วยนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาไปขายนะไม่ได้เน้นเอาไปขายนะครับเอาไปโชว์แต่ถ้าใครจะซื้อก็ขายนะครับ เพราะลองเดี่ยวก็ตั้งราคาไว้สูงพอสมควร แต่ก็ สูงของลองเดี่ยวก็ไม่ได้ถึงแสนนะครับนะไม่เคยตั้งถึงแสนเพราะว่าได้มาหลักหมื่นแล้วลองเดี่ยวก็ปล่อยไปหลักหมื่นนะใครเห็นตัวจริงก็ไปชมนะครับพรุ่งนี้ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม ลองเดี่ยวจะเอาไปโชว์นะตัวนี้นะ ไปเจอกันที่ตลาดนัดใครที่จะไปตลาดนัดนะครับโอเคครับ วันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับก็เช่นเคยครับ ก็มาอัปเดต ควายในคอกให้ชมนะครับเพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายทำ คลิปที่อื่นนะครับโอเคครับวันนี้ผมลองเดี่ยวสวัสดีครับ